ในค่ำคืนที่ทั้งเอเชียต้องสั่นสะเทือนด้วยผลการแข่งขันที่ไม่มีใครคาดคิด ทีมชาติไทยชุดใหญ่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่อีกครั้ง เมื่อพวกเขาโชว์ฟอร์มสุดโหดไล่ถล่มทีมชาติอินเดียไปแบบขาดลอย 4-0 ท่ามกลางเสียงเฮจากแฟนบอลไทยทั้งในสนามและทางหน้าจอที่แทบจะดังสนั่นจนลั่นออกไปนอกโลก ฟอร์มการเล่นในเกมนี้เรียกได้ว่าครบทุกองค์ประกอบ ทั้งจังหวะเข้าทำที่เฉียบคมเกมรุกที่ดุดันไม่หยุดพักและเกมรับที่แน่นราวกับกำแพงเหล็ก ไม่มีสิ่งใดสามารถหยุดยั้งการไหลบ่าของประตูจากแข้งช้างศึกได้เลยแม้แต่วินาทีเดียว การแข่งขันครั้งนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้หลายฝ่ายต้องกลับมามองฟุตบอลไทยด้วยความยำเกรง เพราะมันไม่ใช่แค่การคว้าชัยแต่เป็นข้อความสำคัญที่ไทยส่งไปยังทั้งทวีปว่า พวกเขากลับมาอย่างแท้จริงและพร้อมที่จะสร้างความยิ่งใหญ่กว่าเดิม ตั้งแต่นาทีแรกของการแข่งขันแฟนบอลไทยก็สัมผัสได้ทันทีว่าเกมนี้ไม่เหมือนเกมอื่น นักเตะไทยลงสนามด้วยความมั่นใจ ความมุ่งมั่นและความเชื่อในศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มเปี่ยม จังหวะต่อบอลเร็วการเคลื่อนที่ที่ไหลลื่นและความคมของแนวรุกทำให้อินเดียตั้งเกมแทบไม่ทัน หลายจังหวะที่ผู้ชมทั้งสนามถึงกับอ้าปากค้าง ไม่ใช่เพราะไทยเฉียดทำประตูได้ แต่เป็นเพราะไทยสามารถ control เกมได้ราวกับอินเดียไม่ใช่ทีมที่เคยขึ้นชื่อว่ามีความแข็งแกร่งทางร่างกายและสไตล์บอลที่ดุดันเลยแม้แต่นิดเดียว อินเดียพยายามไล่บอลพยายามปิดช่องพยายามบี้จังหวะเข้าทำของไทยแต่ยิ่งทำก็ยิ่งเปิดพื้นที่ให้โดนลงโทษหนักขึ้นเรื่อยๆ ประตูแรกของเกมมาจากจังหวะที่ทั้งสนามต้องลุกขึ้นยืน เมื่อกองกลางไทยตัดบอลได้กลางสนาม ก่อนจะไหลบอลทะลุช่องให้กองหน้าตัวความหวังหลุดเดี่ยวเข้าไปดวล1-1กับผู้รักษาประตูอินเดีย แล้วซัดเต็มข้อส่งบอลพุ่งเสียบเสาอย่างงดงาม จังหวะแบบนั้นทำให้แฟนบอลไทยแทบจะร้องไม่เป็นภาษา เพราะมันไม่ใช่แค่ประตูนำแต่เป็นสัญญาณบอกว่าไทยจะไม่หยุดอยู่แค่ลูกเดียว การขึ้นนำเร็วทำให้ไทยยิ่งเล่นด้วยความมั่นใจ อินเดียพยายามตอบโต้แต่ยิ่งเดินเกมมากเท่าไหร่ก็ยิ่งถูกไทยอ่านทางจนถูกดักตัดบอลและสวนกลับเร็วแบบไม่ให้ตั้งตัว ประตูที่ 2 เกิดขึ้นจากการประสานงานอย่างยอดเยี่ยมของแนวรุกไทย การต่อบอล 3 จังหวะระหว่างริมเส้นกับมิดฟิลด์ก่อนแทงทะลุให้ปีกซ้ายสปีดหนีตัวประกบเข้าไปซัดเต็มข้อบอลพุ่งแรงจนผู้รักษาประตูอินเดียได้แต่ยืนมอง นั่นทำให้ทั้งสนามแทบระเบิดความตื่นเต้นผสมความเชื่อในชัยชนะเริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆเสียงเชียร์ดังลั่นราวกับทุกลมหายใจของแฟนบอลทั้งประเทศรวมตัวกันอยู่ณจุดนั้นไทยไม่เพียงเล่นเหนือกว่าแต่พวกเขาเล่นด้วยคาแรคเตอร์และบุคลิกของทีมใหญ่ที่แท้จริงการยืนตำแหน่งเกมรุกที่เป็นระบบและความเฉียบคมทำให้ชัดเจนว่าแนวทางของทีมพัฒนาไปไกลลบว่าที่หลายคนเคยคิด ครึ่งหลังเริ่มขึ้นอินเดียพยายามลงมาแก้เกมแบบหมดหน้าตัก แต่ก็ยังไม่อาจหยุดยั้งความดุดันของไทยได้ นาทีที่ 55 ไทยได้ประตูที่ 3 จากจังหวะเตะมุมที่ถูกวางอย่างแม่นยำ บอลโค้งไปเข้าหัวเซนเตอร์แบ็กไทยที่เทคตัวขึ้นเหนือคู่ประกบ ก่อนโหม่งบอลกดลงพื้นเข้าประตูอย่างเด็ดขาด เสียงเฮดังลั่นสนามอีกครั้งและนั่นคือจุดแตกหักอินเดียเริ่มหมดแรงหมดกำลังใจและเริ่มเสียสมาธิขณะที่ไทยเล่นราวกับกำลังสั่งจังหวะในเกมได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งจังหวะครองบอลจังหวะเคลื่อนที่หาพื้นที่และการเพรสซิ่งที่เข้าถึงเร็วอินเดียถูกบีบจนเล่นไม่ได้ซึ่งเป็นภาพที่หลายคนไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นแบบชัดเจนเช่นนี้ ไทยมาได้ประตูที่ 4 ในช่วงท้ายเกมจากจังหวะโต้กลับเร็วที่เริ่มต้นจากการแย่งบอลกลางสนาม ก่อนจะจ่ายตัดแนวรับไปให้ผู้เล่นไทยอีกคนหลุดเดี่ยวเข้าไปแปบอลอย่างใจเย็นทำให้สกอร์ขาดลอยไปไกลถึง 4-0 ทั้งสนามระเบิดด้วยเสียงเชียร์รอบสุดท้ายที่กึกก้องที่สุดของค่ำคืนนี้ มันคือภาพความภูมิใจที่ไม่ใช่แค่การคว้าชัย แต่เป็นการประกาศศักดาในระดับเอเชียว่าไทยกำลังกลับมาท็อปฟอร์มอย่างแท้จริง นักเตะเดินไปขอบคุณแฟนบอลด้วยรอยยิ้มและแววตาที่เต็มไปด้วยความสุข ซึ่งเป็นภาพที่หลายคนอยากเห็นมานานแสนนาน ในขณะเดียวกันอีกหนึ่งประเด็นใหญ่ที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกฟุตบอลเอเชียคือข่าวที่ทีมชาติเวียดนาม U23 ต้องร้องออกมาด้วยความตกใจเมื่อพวกเขาพ่ายแพ้ให้เด็กชุด U20 ของอุซเบกิสถานอย่างหมดรูปหลายคนไม่อยากเชื่อสายตาเพราะอุซเบส่งเพียงแค่ชุด U20 ลงสนามแต่กลับเล่นได้เหนือกว่าทุกมิติทั้งความเร็วความแข็งแกร่งเทคนิคการต่อบอลและวินัยเกมรับเหมือนกับว่าความต่างของอายุไม่ใช่ปัจจัยใดๆทั้งสิ้นในเกมนี้เด็ก U20 อุซเบ สร้างความตกตะลึงให้กับทั้งโค้ชและแฟนบอลเวียดนาม จนถึงขั้นมีการวิจารณ์กันอย่างหนักว่าเวียดนามอาจต้องกลับไปปรับหลายอย่างเพื่อกลับมาสู่เส้นทางที่มั่นคงอีกครั้ง ความพ่ายแพ้ของเวียดนามยิ่งทำให้ผลการแข่งขันของไทยโดดเด่นขึ้นไปอีก เพราะมันสะท้อนภาพของสองแนวโน้มที่สวนทางกัน ไทยกำลังพุ่งทะยานกลับสู่จุดที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเขา ขณะที่เวียดนามซึ่งเคยเป็นทีมที่ถูกยกย่องว่ากำลังมาแรงกลับต้องเจอความจริงที่โหดร้ายกว่าใครคิด เด็กU20 ของอุซเบวิ่งไม่มีหมดไล่กดดันทุกวินาทีและมีความเยือกเย็นทุกครั้งที่ได้บอล ต่างจากเวียดนามที่ดูฝืนเกมเคลื่อนที่ไม่เป็นระบบและเสียบอลง่ายหลายครั้งจนโค้ชต้องออกมาพูดอย่างตรงไปตรงมาว่า พวกเขาเหนือกว่าเราในทุกมิติแม้จะอายุน้อยกว่าก็ตาม แฟนบอลเวียดนามในโซเชียลถึงกับเข้ามาถกเถียงกันอย่างดุเดือด หลายคนผิดหวัง หลายคนตกใจ และหลายคนบอกว่าไม่อยากเชื่อว่าความพ่ายแพ้นี้เกิดขึ้นกับทีมที่ถูกตั้งที่หวังไว้สูงแต่ในอีกด้านหนึ่งก็มีคนตั้งคำถามว่าทุกทีมต้องมีช่วงเวลาขาลง และนี่อาจเป็นโอกาสดีที่จะกลับไปปรับโครงสร้างเยาวชนใหม่ทั้งหมด แต่ไม่ว่ามุมไหนผลการแข่งขันนี้ก็ทำให้ทั้งเอเชียหันมามองอุซเบกิสถานอีกครั้งว่า พวกเขามีระบบฟุตบอลเยาวชนที่แข็งแกร่งจริง และน่ากลัวกว่าที่คิดไว้มาก ความต่างของสองผลการแข่งขันในวันเดียวกันยิ่งทำให้ชาวไทยภูมิใจแบบทวีคูณ เพราะในขณะที่คู่แข่งใกล้เคียงกำลังสะดุด ทีมชาติไทยกลับถล่มคู่แข่งแบบหมดสภาพ 4-0 ฟอร์มที่เห็นชัดว่ากำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน ทั้งการสร้างเกมจากแดนหลังการเติมเกมของฟูลแบ็กการเชื่อมเกมของมิดฟิลด์และการจบสกอร์ที่เฉียบคมกว่าที่เคย ฝีเท้าของนักเตะไทยแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจแท็กติกและการเล่นเป็นทีมในระดับที่สูงขึ้นกว่าเดิมมาก สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชค แต่มาจากการเตรียมตัวที่มีคุณภาพ การวิเคราะห์คู่แข่งอย่างละเอียด และความตั้งใจที่จะลบทุกคำสบประมาทที่เคยได้รับ หลังจบการแข่งขันผู้สื่อข่าวจากหลายประเทศแห่มาสัมภาษณ์โค้ชทีมชาติไทยทันที คำถามส่วนใหญ่คือ ไทยกลับมาแล้วใช่ไหม ซึ่งโค้ชตอบด้วยรอยยิ้มว่า เราไม่ได้กลับมาเรากำลังก้าวไปข้างหน้า คำตอบนี้กลายเป็นไวรัลทันทีเพราะมันสะท้อนถึงความมั่นใจและวิสัยทัศน์ของทีมใหม่ที่กำลังเดินหน้าไปอย่างมีทิศทาง ไม่ใช่เพียงแค่ฟอร์มดีชั่วครั้งชั่วคราว แต่เป็นความมั่นใจจากฐานรากการเตรียมทีมระยะยาวที่กำลังเริ่มได้ผลจริง ผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลในเอเชียออกมาวิเคราะห์ตรงกันว่า เกมนี้คือหนึ่งในฟอร์มที่ดีที่สุดของไทยในรอบหลายปี เพราะไม่ใช่แค่ความสวยงามของประตู แต่เป็นความเหนือกว่าทั้งแท็กติก ความเร็วความแม่นยำและการอ่านเกมที่เฉียบคมผู้เล่นทุกคนรู้บทบาทของตัวเอง ไม่มีใครเล่นเพื่อตัวเองทุกคนทำเพื่อทีมและนั่นคือจุดแข็งที่ทำให้ไทยดูน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ เสียงชื่นชมจากแฟนบอลไทยล้นหลาม หลายคนบอกว่า นี่คือฟุตบอลไทยที่อยากเห็นมานาน ส่วนแฟนบอลต่างชาติก็เข้าไปคอมเมนต์ในคลิปไฮไลท์ว่า ไทยควรได้ไปฟุตบอลโลกในอนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งเป็นคำชมระดับสูงที่ทำให้ชาวไทยภาคภูมิใจอย่างไม่ต้องสงสัย ไฮไลท์ของเกมถูกแชร์ไปหลายล้านครั้งภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง โดยเฉพาะประตูสุดสวยที่เรียกเสียงฮือฮาเป็นพิเศษ ทั้งจังหวะยิงปั่นไซด์ของแนวรุกไทย หรือจังหวะลากหลบกองหลังสองคนก่อนซัดเข้าเสาแรก เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่ผู้ชมดูซ้ำไม่รู้เบื่อ ในอีกด้านหนึ่งความพ่ายแพ้ของเวียดนาม U23 ก็ถูกแชร์ไม่แพ้กันแต่เป็นการแชร์ในเชิงตั้งคำถามและวิจารณ์อย่างหนักทำให้สังคมฟุตบอลของเวียดนามเกิดการถกเถียงว่าแก้จุดไหนก่อนดี หลายคนมองว่าปัญหาใหญ่อยู่ที่ระบบเยาวชน ขณะที่อีกหลายคนคิดว่าเป็นปัญหาการโค้ชและเรื่องความฟิต แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดผลการแข่งขันครั้งนี้ทำให้เวียดนามต้องกลับไปทบทวนหลายอย่าง และยอมรับความจริงว่าในระดับเอเชีย ทีมที่แข็งแกร่งจริงๆ คือทีมที่พัฒนาอย่างสม่ำเสมอไม่มีการหยุดนิ่งแม้แต่เสี้ยววินาที ในมุมของฟุตบอลเอเชียผลการแข่งขันทั้งสองเกมทำให้เกิดภาพรวมใหม่ที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ไทยกำลังกลับมาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ญี่ปุ่นและเกาหลียังรักษาระดับความแกร่งไว้เหมือนเดิม ขณะที่อุซเบกิสถานกำลังสร้างความน่ากลัวจากกลุ่มเยาวชน และเวียดนามเริ่มเผชิญระบบที่ต้องปรับปรุงครั้งใหญ่ ทั้งหมดนี้ทำให้เส้นทางฟุตบอลเอเชียดูเข้มข้นขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา แต่สิ่งที่แน่ชัดที่สุดคือไทยกำลังยืนอยู่ในทิศทางที่ถูกต้อง และกำลังสร้างความหวังใหม่ให้แฟนบอลทั้งประเทศ บรรยากาศหลังจบเกมในไทยเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ความสุข และความภูมิใจที่เอ่อล้นในใจของแฟนบอลทุกคน ผู้คนพากันเข้าไปดูไฮไลท์ซ้ำเล่าเรื่องราวการแข่งขันตลอดทั้งคืนจนโซเชียลแทบระเบิด ทุกแพลตฟอร์มมีแต่คลิปประตูสุดสวยและเสียงเฮดังๆ แถมคำว่า ไทย 4-0 อินเดีย ยังติดเทรนด์อันดับหนึ่งแบบไม่มีคู่แข่งใกล้เคียง ความรู้สึกนี้ไม่เพียงเป็นความสุขเฉพาะคืนหนึ่ง แต่เป็นความหวังที่ฟุตบอลไทยจะกลับมายืนในจุดที่เคยใฝ่ฝันเอาไว้มานาน ชัยชนะ 4-0 ไม่ใช่แค่ผลการแข่งขัน แต่เป็นข้อความสำคัญที่ส่งไปยังทั้งเอเชียว่าไทยพร้อมแล้วสำหรับความท้าทายครั้งใหม่ และพร้อมเดินหน้าไปยังระดับที่สูงกว่าเดิม ความมั่นใจที่ก่อตัวขึ้นจากเกมนี้จะเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญให้ผู้เล่นทุกคนก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดพัก เพราะนี่ไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางบทใหม่ของฟุตบอลไทยที่กำลังไต่อันดับขึ้นสู่อีกระดับอย่างยอดเยี่ยม และเมื่อมองย้อนกลับไปในค่ำคืนนี้ แฟนบอลทุกคนต่างรู้ดีว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมธรรมดาแต่มันเป็นคำประกาศของทีมชาติไทยที่ส่งไปยังทั้งโลกฟุตบอลว่า เราจะกลับมายิ่งใหญ่ให้ได้ ไม่ว่าจะต้องเจอความท้าทายอะไรต่อจากนี้ ไทยพร้อมที่จะเดินหน้าพร้อมที่จะสู้และพร้อมที่จะทำให้ชื่อประเทศไทยดังไปไกลลบว่าที่เคยเป็นมา